เพีย แตกสวดๆ อยู่เพียพี่น้องเบิ่งนะ เออ เบิ่งดู เบิ่งดู โยมเอาออกมา หน้าเบิ่ง หลาย นี่จ้ะ คันมันออกเนี่ย มันจะออกคือกันจ้ะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนคือกันจังซี่ล่ะ ป้าก็เลยเอิ้นให้มันอันดำกับเหลืองแค่นั้นล่ะจ้ะ สะออนบ่พี่น้องค่ะ เอาเบิดเลย โอ้ โอ้ ดึงมาเบิดเลยหั่น เอา มันก็เริ่มอ่อนแน่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ป้าก็จะเอาแต่ดอกที่มันนั่นพอเอาได้เด้อจ้ะ เอาบ่ได้เฮาก็เอาไว้ให้มันนั่นขึ้นปีหน้าเนาะ ต้องเอาไว้อันเป็น ทิ้งไว้เป็นหมู่ป่าเนี่ยจ้ะ เอาเบิดหลายเดี๋ยวมันสิบ่อันขึ้นปีหน้า อู้ เพีย ดอกสาบอยู่พี่น้องเอ้ย เพีย ดอกบานยังงามเลย ดอกยังงามเลย หลายอยู่เด้อในป่านี่พี่น้อง โอ้ ดอกงามอยู่ ดอกนี้งามค่ะพี่น้อง เอาไว้ซะ ดอกบ่งามเฮาก็บ่เอาจ้ะ เอาแต่ดอกที่มันอันสวยๆ จักหน่อย งามพอได้ เบิ่งพี่น้อง ป้าจะให้เบิ่งป่าเมื่อกี้นี่ที่ป้ามาเอาเบิ่ง ป๊าด สะออนจ้ะ หลายคัก จะเต็มกะต่าแล้ว ตีกล้อง ดีดใส่กล้องใหม่ก็ได้ เออ เนาะ หลายอยู่พี่น้องเอ้ย อุ๊ย มีแต่เห็ดพี่น้อง จักจะเอาดอกใด <laughs> ดอกน้อยดอกใหญ่เลือกเอา ดอกน้อยป้าก็บ่เอาเด้ โอ้ หลายอยู่ เพิ่นเดี๋ยวเพิ่น <laughs> ถ่ายทำยากพี่น้องเอ้ย มันอยู่ในอันใต้ต้นไม้ จะตั้งกล้องก็ตั้งบ่ได้จ้ะ ใบอันสนมันต่ำเนาะ ต้องมุดเข้ามา ป้าก็เฮ็ดตามที่ได้ละจ้ะ ไปเวียนหน้าก็ทนเบิ่งเอาเด้อ บ่เบิ่งก็ตัดทิ้งโลดจ้ะ